ที่นี่ท่าเฮือเมืองปากแบงแข่งอุด,ดมใสเนาะบรรยากาศเศๆ้า,ายมาให้เบ่งสวยงามเนาะเืองปากแบงนี่ตามการเบ่งด้วยตาเป่านี่แม่นเมืองที่ว่าหาเมืองเก่าเนะาะวันซะนี่บรรยากาศเป็นอย่างคือว่าเมืองเก่าเนาะสังเกตว่าเมืองเก่านี่บ้านเก่าจะเป็นต้นพ้า ที่มีขนาดสูงเนาะขอาไม็จะมีธรรมชาติส,สงงดสงบงามเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ตามหอมผู้ผานะพัชันซะสี่วะทวงเพียงนี่บ่มีเลยไม่ได้ตัดทางใหม่เนะนี่จะมีอ่าอันนี้มันอิเลฟเว่นรักประมาณนี้นะทัานเจอประมาณนี้มันยากาก็าจะ เป็นประมาณนี้รวมๆทีท่าเหือตอนนี้จะเป็นบอลน,น้ำวนเนาะเห็นบ่จะมีขี้ทรายขี้ทรายลงมาอาจจะเกิดเป็นละอองเป็นฟองอยู่ตามน,าน้ำน้ำวนจะเป็นประมาณนี้แดดเมืองปากแบงเห็นเติมพาวเต้มเห็นบ่เต้นมะพาวอาญ,ญายางใหญ่ยอยู่ตามตัวเมืองนี้ ถึงมันก็จะขี่ลกขึ้นไปไหน,หนิดนึงเนาะจะแมนประเทศนี้ไล่เป็นตัวเมืองเนาะแต่ว่าเราถ่ายมุมนี้เขาจะไปเห็นเมืองขนาดกว้างสุดถ้าถ่ายให้เป็นบรรยากาศมีหมอกมีเอย่ยสวยสงดงามนี่นจะเขียนป้ายท่านเนาะว่าหอดแล้วปากแบงเพราะว่าท่าเฮือนี่จะอยู่นี่วาสันซาบอลลงองนของทางประเทศต,ต่างๆกันนี่หอดแล้วเมืองปากแบงแข่งอุดมไจวาสันซา ถ่ายมาให้เบิง้งบรรยากาศสวยงามเนาะมันก็แแลกตาดีสำหรับคนต่างถิ่นมีบังกะโลคืนหนึ่งประมาณแส0 0้าสองแสนสามนแล้วแต่ห้องว่าเทาไหถ่ายมาให้เบืง้งบรรยากาศที่เมืองปากแบงแข่งอุดมไสสวยงามคนละสไตล์เนาะ เมืองปากแบงนี่เป็นเมืองหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่เส้นทางการเดินรือเนาะจุดจกลางวสาสันซาสมมุติว่าการเดินทางเ,เ,เริ่มต้นที่แข่งโบกแก้วเมืองหวยทรายนี้จะมาหลวงพะบางนี่นใช้เวลาสองวันฉะนั้นเนาะการเดินทางเครื่องมือนี่มันต้องได้มาพักที่เมืองปากแบงเพราะว่ามันจะมาหนันกับประมาณแรงและขำและวสาสันซาก็เลยต้องมาที่เมืองนี้ เป็นอย่างคืองวัดเรื่องปากแบงเนาะเพราะว่ามันเป็นอ่าสายน้ําต่อสายน้ําของเนาะมันก็เลยห้องปากแบงมันจะมีอ่าจิ้พิเศษในการว่าเลยเนาะเกี่ยวกับปากๆนี้มันหมายถึงน้ามันปองใส่กันคือปากสันเนาะปากกระยุงปากกระดิ่งครับจะเป็นน้าปองใส่น้ำของมันจะห้องปากเลยเนาะอันนี้ก็ปากแบงเนาะจะมีปากร้ายอีกเนี่ยก็ย่างใหญ่กันไป ฉะนั้นคำว่าปากแบงนี่ก็คือว่าน้ำแบงมาปองใส่น้ำแของก็เลยห้องปากแบงอธิบายโดยน่อยฟังนะนธรรมชาติสวยงามอีหลีถ่ายมาให้เบ่งบ่มีโควิดแน่นอนวัฒนสาเขเยนเนี่อากาศปลอดโป,ปร่งปลาไม่สดซื่นธรรมชาติสวยงามขอขอบใจทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาเบ่งน,นะขอใจ AA เอเอ้ะ